ปลางูที่เนี่ย
โอ้ยประหลาด
เกิดไงไหม โอ้ยเนื้อใส่ดอกปลาไหลกันขายนี่ละเนี่ย
อืม ใส่ตายยกให้เบิ่งแหน่
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว นั่น
เด้อนะเชอ อย่างปวด
ก็เรียนตามดังลูก
โอ้ยขอเซ โอ้ยขอเซ
ปลาหมด
ฮะ
ดัง
ยึดยึดอยู่ด่างกันมา รูปด่างเลยน้อง
คือดังขึ้นเลย เป็นว่าคือดังขึ้นเลย ก็อ้วนแล้วมันอัน
เหยียบ
มันมันอัน มันอันไทย ที่ก่อยนั่นน่ะ
เหยียบมันโดดวิด
ก่อยท้อง
สูตรแดงว่ะ แดงฮะบัวติฮึ
ว่า มันเหมือนจังไหนไหม
ฮึ บ่อันบัวฮะมัน
แปล
เถินผักวาดัว
เอา
พ่นผักวาดัว
สองตัว ตัวนี้เหรอวะ
ตัวนั้นไปใส่บุเนี่ย
ตัวนั้นไปใส่
ซ้ำกันแล้วกับตัวกลัวไปใส่ถุงนะ
ตัวเดียวกันไม่ปลาเดียวกันที่
เออเดียวกัน
เขาฟังนี่แหละเกี่ยว
เอาออกแห่ได้หลุดมือซะมันนี่ไหม
เข้าบ้านนะ
วานมามาทำกับม้างท่านวะ มาบ่หลายดอก โอ้ยไม่เจอ
ปลาลุด บอกก็โยนขึ้นมา รอดไปแล้ว งูนะ
มันคือแมลงอะมาทางพี่มันคือไปทางพุ่น ตันทางไงวะ
หลายด้านหลาย ว่าสามารถเลย
เชื่อนั่นน่ะรุ่นหลัง
หลานด้วย
โอ้ยไม่ไหวค่ะเตรียมตัวค่ะ
มันไงดอกถือกดอกถือกปลาน้อยเนาะ
ไปอีไทย
ตาได้แล้ว ปัดเข้าตาได้เลยเนี่ย
โอ้มาใส่พวกไม่ใหญ่เถอะพ่อ
เดี๋ยวเอาสิเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยเหยียบปะ
ของตาชื่น
มันออกไปแล้ว
โอ้ เต้นออกเลยระวัง
เห็นไหมอย่าเหยียบมันเห็นบ่เนี่ย
เฮ้ย บอกไว้ก่อน ว่าโอ้ยเหยียบลูก
อืออือ
ห้ามเหยียบลูก โอ้
ว้า
ย อะไรอ่ะ
อนาคอนดา
เจอของดี
ลงนาน
ไปงุ้มไปงุ้มหลาย
ถึงตัวนี้ติยัย
บ่บ่บ่ปลาปลาตัวนี้ยาวคือปลาคอ
ไปงุ้มหลายเจอนะคอนด้า
ฮะ
งูเตี้ย
จ้า
ตัวบกอ้วนเลย
งุ้มป่า
อีพ่อ
อุดมสมบูรณ์
อุ้ยเป็นปลาหรือเป็นงูแล้วเนี่ยตามแขนตึง
งูป่าเขาสะดุ้งเพิ่นโตไง ไง ไปบ่เนาะยังอยู่คือเก่าบ่ ออกแล้ว
โอ้มันรอด
แสดงว่ามันเลย มันตามแขนคอย
มันรอดตา
เอ้ยหมอลำ เนี่ย ได้เรื่อยๆอยู่ค่ะ
อาลินดา ทำไมเธอได้ดีจัง
หนูยกดุค่ะ
ไม่ได้เด็กอืม ไม่ก็
อืมได้หลายเลยเนาะ นะ อืมได้ปลานิล
นี่เป็นภาพบรรยากาศการหาอยู่หากินของพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาครับนี่ยกสะดุ้งนะครับ ฝนก็เริ่มตกแห้งมาเรื่อยๆแล้วครับขอขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะครับ พบกันใหม่ครับผม